ผังเลขเด็ด งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น แปด สี่ หนึ่ง เก้า เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว สามเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้าสาม เลขชุดสองตัว สี่สอง เข้าสองตัวล่าง จอมขมังเวทงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นบน สาม ชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด ชุดสามตัว สี่สามหนึ่ง ล่างให้เด่นศูนย์ ชุดสองตัวล่าง สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นบน ห้า เข้าหลักร้อยบน ฝันเป็นจริง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น หก ห้า เลขชุดสองตัว หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่น สี่ เข้าหลักสิบล่าง